Mitsubishi Triton หัวเดี่ยวขับ 4 คันนี้ ลุยน้ำก็ได้ ลุยสวนก็ได้ หล่อเท่ จนลูกสาวสวนข้างๆ ยังต้องเหลียว ดูโช้คดิพี่ ดูยางดิพี่ แม่งอย่างจ้าบ ลุยดินลุยน้ำ ลุยฝนได้หมด หล่อเท่แบบนี้ถ่ายรูปคู่ยังไงก็หล่อ
คันนี้ติด TJM รอบคัน กันชนเหล็กสุดแกร่ง พร้อมลุยทุกสวน จะทางโคลน ทางชัน ทางฝน ไม่มีคำว่าติด
เจ้าของสวนใช้แล้วติดใจ Triton TJM ได้ทั้งงานได้ทั้งเท่ อยากได้ของดีต้องที่นี่เลย Triton TJM คันนี้แหละคือคำตอบ สนใจโปรทักแชททัก inbox มาได้เลย